ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ช่างส้วมในตำนานจากเพจคลินิกห้องน้ำนะฮะ <coughs> จะพามาดูวิธีการเปิดฝาทองเหลืองนะฮะในกรณีที่เราไม่มีตัว อุปกรณ์เฉพาะในการขันฝานะซึ่งอุปกรณ์เฉพาะเนี่ยมันจะมีตัวเป็นเขี้ยวแล้วก็ หมุนนะสมมติกรณีที่เราไม่มีอุปกรณ์ขันตัวนั้นให้เราหาไขควงแบนมาลักษณะแบบนี้สองอันนะครับ หามาทำไม ให้ทำแบบนี้นะฮะ ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับไขว้นะฮะ ไขว้ลักษณะแบบนี้ นะแต่ว่าต้องจับให้มันถูกฝั่งไขว้แบบนี้เสร็จทำการหมุนนะ หมุนอย่างนี้นะฮะ ค่อยๆหมุนไปอย่างนี้นะฮะ ไขว้ไปเรื่อยๆ ไขว้ให้ถูกฝั่ง มันจะขัดมือกันเองแล้วมันก็จะเปิดได้นี่นะให้ทำแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ อันนี้คือเครื่องมือพิเศษในการขันฝาทองเหลือง ถ้าใครไม่มีตัวตัวขันให้ใช้ไขควงสองอันแบบนี้หมุนนะครับ ก็จะช่วยในเรื่องของการขันไม่ให้แตกบุบแล้วก็เป็นรอยนะครับ ลองนำไปใช้ดูนะครับ ขอบคุณครับ